สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ จุด บ้าน ดอนแดงใหญ่ตำบลหนองเหล่า อยู่ตรงเซ บายเพื่อข้ามมาที่อำเภอเขื่องใน วันนี้ผมก็อยู่ฝายทดน้ำนะครับ นี่จะให้เห็นว่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เหมาะกับที่จะมาพักผ่อนมาก หลายๆคนบอกว่าวันนี้คุณปรเมศช่วยไป ดูหลายๆที่ท่องเที่ยวที่มันอยู่ใกล้หน่อยตรงนี้จะเป็นจุดอยู่ฝั่งของอำเภอเขื่องในครับ ข้ามสะพานเซบายตรงจุดบ้านดอนแดง ตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วงสามสิบก็จะมาเจอจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูนะ เนี่ยชาวบ้านก็เดินลงมาเนี่ยผมเดินลงมา มันลื่นซะหน่อยลื่นซะหน่อย คือลงมา นี่เจอชาวบ้านก็เดินมาเหมือนกัน เจอกันหลายคนเลยนี่คือ สวัสดีครับสวัสดีครับเห็ดหลายบ่ โอ้นี่ชาวบ้านได้เห็ดมาเห็ดหยังครับนี่
เฮ็ดปวกน้อย
โอ้ เป็นเห็ดปวกน้อยเนาะเห็ดปวกน้อย มา อ่าถ่ายดูนี่คุณยายนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่โอ้เต็มเต็มตะกร้าเลยโอ้เดินตะกร้าเลยโอ้เห็ดเห็ดปวกน้อยๆเนาะ
จ้า
อ๋อนี่นี่อ๋อ คุณยายก็ได้เห็ดย่านลื่นครับนี่ผมอยากให้เห็นบรรยากาศสวยมากจริงๆถ้าใครอยู่ที่ม่วงสามสิบหรืออยู่ที่เขื่องในเนาะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับบรรยากาศน้ำไหลสวยมากเลยครับ น้ำไหลไม่ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว นี่มันเป็นริมอ่างครับอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำ โอ้บรรยากาศสวยงาม ตรงนี้ถ้าใครเป็นคนที่ชอบ ชอบธรรมชาติ หรือว่าชอบที่จะดูบรรยากาศแล้วเนี่ยผมเดินอยู่ตอนนี้ก็กำลังเดินอยู่ เดินอยู่โหบรรยากาศดีมากครับได้ยินเสียงน้ำตกอ่อนๆ ตอนนี้ก็เอาวิวเอาบรรยากาศ หลายๆคนบอกว่าคุณปรเมศช่วยพามารีวิว <laughs> พามาดูสถานที่แลนด์มาร์คที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสพามานะ พามาเลยได้เห็น กลุ่ม ชาวบ้านมาหาเห็ดขอนน้อยเพื่อที่จะเอาไปขายที่ตลาด จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ผมว่าน่าจะเหมาะกับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน วันนี้เราต้องยกระดับการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งด้วยตัวของชุมชนเองครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสพามาแล้วนะพามาเห็นที่ บ้านดอนแดงใหญ่ตำบลหนองเลา ตรงเซบายข้ามมาปุ๊บ อยู่ฝั่งอำเภอเคืองใน ก็จะมีที่ท่องเที่ยวแบบนี้น่าเที่ยวติดกับม่วงสามสิบเลยครับ ติดกับม่วงสามสิบเลย ห่างกันนี่แต่มันอยู่ที่ เข้ามาลึกซะหน่อย เข้ามาลึกซะหน่อยกับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ